สวัสดีครับ I am jaguar เย้ วันนี้เราจะไปที่ไหนกันรู้ไหมครับ หรือไปไหน ไปไหน ไม่รู้ อันนี้เราจะไปไลออนปาร์คที่อยุธยากันครับ เย้ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูสัตว์กันครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันจะมีตัวอะไร น่ากลัวไหม <laughs> หรือน่ารักไหม <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับ I am jaguar เย้
ผู้ใหญ่สองนะคะ น้องไม่ถึงร้อยไม่เสียค่ะผู้ใหญ่สอง
ด้านนี้ได้ค่ะ ผู้ใหญ่สองนะคะ300
อ๋อมีรอบโชว์ด้วยนะครับไปเราไปดูกัน เราเดินครับ ดูยีราฟ นี่เดี๋ยวเราจะเอาทิเก็ตให้พี่เขา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาดูอะไรครับ
คือเรานี้เราดูสิงโต สิงโตครับ สิงโต
กำลังแสดงค่ะ
อ๋อ พี่เขาบอกสิงโตกำลังจะแสดง หมาตัวจริงวะ แอบดูได้ไหม ดูไหม เดี๋ยวเราไปดูยีราฟกันครับ และให้อาหารยีราฟกันด้วย ไปครับ หนึ่งค่ะ ครับ มา
จะก้ให้ baby ด้วยมี baby ด้วยพ่อมี baby ตรงนู้นด้วยไปครับ
มาอีกแล้ว
จากก็นี่จากก็ให้ baby นุชจากก็ให้ baby ให้พ่อเขาก็ได้ให้พ่อเขาก็ได้ให้พ่อเขาเก่ง พ่อน้องให้ baby อะลูกจะให้ baby ก็ไม่ให้ baby พ่อ พ่อนี่มา เอาไปเก่ง ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะลูกให้ baby สิครับ ให้บีให้บี ไปแกล้ง baby ทำไมอ่ะ ให้บีดิ ไอ้เอาเหรอ นี่ให้พ่อเขาก็ได้ป่ะ ตัวใหญ่ นี่ตัวเล็กนี่อย่างนั้นให้ลูกเล็กนี่ ตัวนี้ก็ยังไม่ให้เลยไหม พี่หมาพ่อที่
เห็นไหม เฮ้ยมาแล้วเนี่ยยีราฟนี่ยีราฟ แต่ก็เดี๋ยวให้ยีราฟ
อาจจะก็ปากจะก็ฉีด ให้ตัวเล็กให้ตัวเล็ก ให้ตัวเล็กไป อุ้ยมีเข้าไปข้างในด้วยไปนั่งด้วย
ใช่
ไป แล้วก็จะสั่งแม่ตัวเล็ก เก่งมาก เห็นยังลิงร้องไง ฮะ ลิงร้องไงนะ อ๋อ นี่มาดูใกล้ๆตรงนี้ก่อนพ่อ นี่พ่อ
ไปดูม้าลายไป
อ่ะไม่เข้าใกล้ไม่เข้าใกล้นะ เดี๋ยวมัน
นะ ลิงบ๊ายบายไปพี่ลิงก่อน
เหมือนชีดูดูนอน เออ แม่ก็ว่าแล้วเสียงอะไรมันดังแบบ ไปตรงนี้ก่อนนะ
เขากินน้ำอยู่
โอเคเหรอคะเขาตัวเล็กไหมคะ
ไม่เอาเขาใกล้มากค่ะ อุ้ยดูเมียวแคนนั่ง เหมือนสารคดีเลยใช่ไหมที่เมียวแคทนั่งอะนะ เมียวแคทนั่งเหรอเมียวแคทนั่งไง มันนั่งเหมือนที่ในทีวีเลยนะเรื่องนะ ตัวมันเล็กมากเลยเนาะดูในทีวีเหมือนตัวใหญ่ไม่เคาะลูกเดี๋ยวเขาตกใจเขาตกไม่ได้ no no เลย bye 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 ได้อย่างเดียวถ้าเกิดเขาเคาะเขาตกใจ นี่
นี่เจ๊
มาแล้วมาแล้วตัวเล็ก อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะคุณหาจะกลัวเปล่า นี่ทำได้แค่นี้เออทำได้แค่นี้เบาๆ ไม่เคาะกระจกไม่ตึ๊กตึ๊ก no no นะเราแค่แบบ bye bye พี่ ไม่ดูเขาขุดดูเขาขุด เขาขุด ขอบคุณค่ะ กินเพิ่มเหรอ พี่หมูกินเพิ่มร้อยตัวอะไรบอก
ต้องไปดูปลาเลย
ห้ามเคาะกระจก no no bye bye ได้เดี๋ยว
นี่ไง
ตัวอะไร
ฮะว้า
กลิ่นเหมือนหมูหมูเลยเนาะ
บน อันนู้นอะไรในน้ำอ่ะ
ไปเดี๋ยวก็มานี่
เพื่ออะไรในน้ำเนี่ย
อ๋อตรงนู้นเหรองั้นเราเดินไปทางนู้นกันค่ะ อ๋อโตแล้วโตแล้วไม่จับ จับมือหน่อยนะ
เฮ้ยทางนู้นเหม็น
ตัวอะไรครับพ่อ
นี่ไง Bush baby อะ
อ๋อเหรอมันคือตัวอะไร
Bush baby เราไม่เคยรู้เลย
ไม่เคยเห็นเลยเนาะ
มันนอน
มันนอนอยู่ครับ มันนอนคุกๆกันไม่เห็นหน้า
ดูที่ดูที่อะไรในน้ำลูก
อะไรเนี่ยนะ แม่ว่าจระเข้ปลาช่อนปลาช่อนเมซอนครับพ่อนี่ อ๋อปลาช่อนเมซอนตัวใหญ่มาก โอ้เห็นไหมเนี่ย เนี่ย เห็นรอยไหมเห็นปลาลอยไหม โอ้ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาหาพ่อแล้ว
ไม่เคาะไม่เคาะไม่เอ้ยไม่เอ้ยสิ ใช่ตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ไหมครับ ตัวใหญ่ โอ้ตัวสวยมากเลยครับพ่อ ตัวสีอะไร สีดำแล้วเกล็ดเขาสีอะไรเกล็ดเขาสีอะไร เล็กๆอ่ะเกล็ดเล็กๆสีอะไร สีแดง นี่ไงสีแดงมีสีแดงด้วยแดงดำ ตัวเขาหันชิวใส่ <laughs> ไปดูม้าแคะกันม้าแคะก็แอบมองเราอยู่ อุ้ยถักเปีย <laughs> ถักเปียด้วย อุ้ยถักเปียน่ารักขี้ขุเลย ถักเปียด้วยเหรอครับ
นู่นจ้ะดูอูฐ
ไปดูอูฐกันเนี่ยอูฐ อูฐไม่ใช่อูฐอูฐลูกอูฐอูฐอูฐที่แม่บอกว่าเนี่ยมันมีเลยนะสองปุ่มอยู่ข้างหลังใช่ไหมอูฐอะลูกที่เราไว้ขี่ได้ด้วยนะ ไหน
ห้ามเข้าใกล้ระวังสัตว์กัด
มันน่าไอตัวนี้มันชอบฉกไปดูฝั่งนู้นก็ได้พ่อไปดูตรงนู้นก็ได้ ลูกอูฐกับแม่อูฐ ที่อยู่เฉยนะ ไหนอูฐ อูฐอยู่ไหน อยู่นี่ อ้าวมันเหมือนมันจะถืออะไร <laughs> มันเหมือนมันจะเคี้ยวอะไร
มาล่า
มาล่าเหรอมาล่า มาล่า ตัวนี้เหรอที่เรากินมาล่า
ไม่ใช่
เขาเหมือนกระต่ายเลยเนาะพ่อเนาะ
เออมันเหมือนผสมนะ
เออเหมือนผสมแบบพวกไอ้อะไรนะคาปินาร่า
กระต่ายกับกระจงอืม
แม่ว่าคาปินาร่า
ครับพี่มา
คาปินาร่าหมากะปิอะเนาะกับกระต่ายอะรวมกัน เนี่ย เหมือนเลย แล้วก็กระจงไหมที่ตัวเล็กๆอะ
อืม
ดูดิวิ่งเร็วมาก
นี่กระจงหนู
ไปไหนอะเออเห็นไหมเนี่ยเหมือนผสมกัน
มีไหม
แล้วก็ดูวิ่งเร็วไหมแล้วก็ดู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 ดู ไปดูนั้นกัน เข้าได้นะคะสปอนเซอร์
ค่าเข้า200
ไปแล้ว
ไป
เดี๋ยวเอากัดเอา
ผมเชื่องกันดูเลยเนาะไม่กลัวคนถ่ายรูปบ่อยมั้ง นี่ขี่พี่เขาด้วย นั่งบนหัวพี่เขาด้วยจากด้วย
แอนลูกแอนเสียงอะไรกันนักหนาวะงอก มันปากแล้ว
ไป
พี่ปูเหลือ3 คน
กรงต่อไปอะไรนะ
อันนี้เขาดูอะไรกันพ่อไปดู
อาหารให้พี่เจ้าที่ด้านในนะ
นี่ด้วยกระต่าย อืม อืม ปลาตกปลาตกปลา อ๋อมีนั่งช้าง
และปีไปเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันว่ามันเป็นอะไรอุ้ยมีเสือด้วยตรงนู้นน่ะ ตรงนู้นมีเสือดำด้วยป่ะ นี่เห็นปะ ก็มองไม่เห็นก็ต้องลงมา ก็ยังไม่เห็นเนี่ยก็ต้องเดินลงมาตรงนั้นเห็นปะ โอ้เยอะแยะเลยอ่ะพ่อ
อืม
ใช่ใช่ใช่นี่เราต้องค่อยๆเดินค่อยๆเดินพ่อ
นี่ไงนกอินทร
ใชี่ โอ้
ดีจังวันนี้ไม่ร้อน นกฮูก
วันนี้อากาศไม่ร้อนเลยโชคดีมากๆอุ้ยนกอินทรีหรือเปล่าคะพ่อ
อืม
ตัวใหญ่มาก
ใช่ แปลว่า
นี่
นี่ นกอินทรีอเมริกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวัสดีอุ้ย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 
นกอินทรีหัวขาว
อุ้ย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 
อืม อืม
จะร้องตาม ร้องตาม ก็ร้องเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมองกล้องด้วยอ่ะสงสัยอะลูก สงสัย
เหมือนธงอเมริกาเลยไหม
อุ้ยดูดิ
อืม
โอ้ตัวดำดำ
นี่ไง
อ้าวเสือตัวใหญ่มากเลย เสือตัวใหญ่มากเลยครับ
เหมือนตุ๊กตาเลย
เออเหมือนตุ๊กตาแบบตั้งโชว์เลยอ่ะ ดูสิ
มันเลียทำความสะอาดเล็บ
เอ๊ะ โอ้
เวลาตะปบคนมันจะได้ ไอ้นี่ตะปบได้
นี่ไหนลูก
อืม
อันนี้สิงโตขาว
<laughs> มันหู้เลย
ตกใจดูน่าเถียงกันอยู่สองคน น่าตกใจอุ้ยจากัวมันกินข้าว
แกก็เสือกินข้าว
จากัวดูเสือกินข้าวดิ ดูดิ
ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก นู่นสิงโตด้วยบอกพ่อดิ โอ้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 
โอ้โห
แล้วก็มาดูเหมือนคนละสปีชีส์นะมันก็เลยกัด อุ้ย bye bye เอา
ไลเกอร์
มันผสมกัน
นี่อ๋อ lion บวก
ใช่
tiger นี่ไง
ใช่ก็เลยแบบ lion บวก liger มันก็เลยกลายเป็นแบบ
lion บวก tiger
ไรไลเกอร์ <laughs> เลยกลายเป็นเสือที่แบบ
lion บวก tiger
เออมันก็เลยกลายเป็นอย่างเงี้ยที่รัก
อืม
อ๋อชื่อไลเกอร์เอ้ยไลเกอร์น่ารักนะชื่อไลเกอร์เนาะ
อืม
เออไลเกอร์เออ เออไลเกอร์
ไฮยีน่า อ๋อ
แต่ก็ชื่อไลเกอร์ไหมลูก <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ตัวนี้มันชอบกินแบบไล่กว่านะมันวิ่งเร็วมากนะตัวเนี้ยใช่ไหมพ่อ
อืม
กินไหม
<laughs>
กินไหม ไม่กินอ่ะไม่ให้กินจากัวเหรอ จากัวไม่เหรอ
อืมเห็นไหมไฮยีน่า
ไม่กินโอ้เด็กคนนี้ตื่นเช้าใช่ไหม เฮ้ย เสือดาวพ่อเห็นเสือดาวยัง
อืม
มันไม่ค่อยถูกกันเสือดาวกับเสือตัวนี้ทำไมมันอยู่ด้วยกัน
คือเสือดาวเสือดำ
เสือดาวกับเสือดำนะ มันมองอาหาร
นี่อะไรอ่ะ
นี่เสืออะไรอ่ะ
เหมือนกัน
เสือดำกับเสือดาวมีกันสองคู่
นี่สีขาว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันน่ารักนะ หม่ำหม่ำข้าวอยู่
อืม
ว้าย
ว้าย
ตกเลย
นะ
ไปไป มันบอกว่าตกเลย ตกเลย
แต่ก็ดู
ฮิปโป แล้วมันอยู่ในน้ำด้วย อยู่ในน้ำเขาดำน้ำอยู่
อืม ฟองบุ้งบุ้งเห็นไหม
เนี่ยมาละ นี่พี่เขาจะโยนนะดูนะดูนะดูนะ
ว้า
บาย อ้าว นี่มันไปกินแล้วอ้ำ ตัวใหญ่มากเลยพ่อเนาะแม่ไม่ค่อยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้เลยอะ
อืม
ตัวใหญ่จริงๆคนนี้
เหมือนหมูเด้งไหมลูก
โอ้โหน่าจะตัวใหญ่กว่าหมูเด้งประมาณ10 เท่านะ
อันนั้นมันฮิปโปแคะ
ใช่
ฮิปโปตัวเล็ก
โอ้โหฟันดูดิโอ้ยโอ้ย
อุ้ย
<laughs> โอ้ยไม่เคยเห็นอ่ะ ฟันเป็นแบบ เขาใส่อะไรอ่ะ ใส่สร้อยไหม ดูน้ำตก อืมใช่ไหม เออเย็นมาก น้ำตกไหลอ่ะ ไหลมา
แล้วเอามาเอาอีกมาต่อคิวอีก
เอาโยงเร็วๆยืดมาเฮ้ป๊าป๊าเหย่ไปในกรง
นี่ไม่โยนลูกเจ็บแบบนี้เอาหัวนี้เอาด้านนี้
เหย่ไป กับป๊าป๊า
กับมาม่าด้วย
ยืด
โดนมือมาม่าก่อนลูกถ้าโดนมือมาม่าก่อน
ปล่อยเลย
โยงไม่ปล่อยเบอร์
ปล่อยเร็ว เอาเร็วเร็วเร็ว ยืดไปเห็นไหม
โอเค ป้าพ่อเริ่มร้อนละ
ไป
กี้ไม่ร้อน
ไปตรงนี้
เอาเลยเนี่ย
มานี่ มา นี่ เดี๋ยวนี้ ห้ามปีนนะอย่าดื้อ มานี่ แม่ดูเหมือนจากัวไหม เดี๋ยวปีนะ อันนี้เป็นอะไรนะ ตอนแรกเป็นลูกเสือ ตอนนี้โตแล้ว <laughs> ตอนแรกกะจะถ่ายซะหน่อย เห็นแล้ว ใจไม่กล้าเลย ใจไม่กล้าเท ตอนแรกคิดว่าเป็น baby เนาะ baby ตัวเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยว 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 ท่าทางซนน่ะ แล้วจะไม่จับหัวจากัวเหรอลูก มันน่ารักดีนะ เดี๋ยว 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 โถเอ้ยสิงโต ตัวไม้เท่านั้นน่ะ การมะยมน่ะ โอ้โหลูก ใส่จะไปฟาดมาก่อน บ๊ายบาย